ก็ ไป ทำร้านเหล้า ตอนนั้นน่ะไม่มีเงินเลย แต่ว่าผมอ่ะมีรถผมเอารถไปจำนำเปิดร้านเหล้าแสนหนึ่งด้วยความที่เรามีพรรคพวกเยอะนี่แหละไฟลำโพงเครื่องเสียงไอ้พวกตู้กีตาร์ตู้เบสอะไรพวกเนี้ยผมเช่าหมดเลยเขาคิดค่าเช่าผมเดือนละ 15,000 ข้อดีนะแล้วร้านน่ะมันมีอยู่แล้วเราไม่ต้องทำอะไรเยอะไฟเฟยอะไรเขาให้ผมหมดเหมือนเขาช่วยผมอะ ผมบอกว่าเอางี้ว่าพี่เอาไป 20,000 เลยผมเกรงใจเดี๋ยวผมให้พี่เดือนละ 20,000 นะ แล้วเขาก็ไม่เก็บค่ามัดจงมัดจำอะไรด้วยนะเสร็จปุ๊บผมก็เริ่ม เหลือตังค์อีก 80,000 เนี่ยเราก็ไปซื้อโต๊ะ ซื้ออะไรอย่างเงี้ยไอ้โต๊ะเนี่ยมันจะแพง 3-4 หมื่นเนี่ยเราก็เหลือตังค์อีก 40,000 เราก็เอาไว้สำรองหมุนเวียนในร้านอะ 20,000 เราก็เหลืออีก 20,000 ทีเนี้ย 20,000 เนี่ยมันต้องไปซื้อของมาขายซื้อโซดาน้ำแข็งเหล้าเลี้ยวนู่นนั่นเนี่ย ทั้งว่าเราโชคดีเพื่อนเราเป็นเจ้าของร้านโชห่วยเราก็บอกว่าเอ้ย เราให้เพื่อนก่อนได้ไหม 20,000 เราขอของมาขาย 40,000 ได้ไหมเพื่อนเราแม่งใจดีบอกมึงจะเอาเท่าไหร่มึงเอาไปเลยเดี๋ยวอาทิตย์หนึ่งมึงค่อยเคลียร์กูเพราะว่าข้อดีผมคือผมเป็นคนชัดเจน ทำร้านมาวันแรกคนเข้า500คนเปิดร้านวันแรกคนแม่งทั้งราชบุรีแม่งมาร้านผมหมดเลย500คนจนโต๊ะไม่พอนั่งแล้วผมปล่อยเข้าไปเลยอะมึงอยากเข้าไปเลยเต็มจนไม่รู้จะเต็มยังไงแล้วอะเสร็จปุ๊บเปิดร้านได้เดือนหนึ่งเริ่มมีคนมาขอหุ้นเดือนแรกเนี่ยเราได้กำไรแล้ว 2-3 แสนพอร้านน่ะเดือนแรกเนี่ยคนเยอะทุกวันขายได้วัน 7-8 หมื่นแสนหนึ่งเงี้ย แล้วมันไม่ต้องจ่ายอะไรเลย เหลือเต็มๆเลยแสนหนึ่งเนี่ยเหลือแน่ๆ 60,000 ทีเนี้ยผมก็เริ่มเครื่องเสียงเนี่ยพร้อมไฟพี่ขายผมเท่าไหร่ 200,000 ผมบอกโอเคผมให้เลย 200,000 ผมจ่ายเลย 200,000 ทีนี้เครื่องเสียงอะไรทั้งหมดเนี่ยเป็นของเราแล้วนะ เป็นของเราแล้วนะ ทีนี้ผมก็เริ่มตกแต่งแล้วตรงนู้นตรงนี้เติมโต๊ะเข้าไปอีกเติมนู่นเติมนี่อะไรที่เติมได้เราเติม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 เข้าไปเราเอากำไรมาทำตอนนั้นน่ะจังหวะที่ว่าเราเนี่ยออกเดินทางทั่วประเทศเราผมก็จะเจอ ร้านในกรุงเทพร้านตั้งนู้นตรงนี้นี้ซึ่งในราชบุรีมันไม่มีใครทำสไตล์ที่ผมทำอ่ะคือส่วนใหญ่ร้านในราชบุรีเขาก็จะเอาวงในราชบุรีมาเล่นใช่ไหมแต่ผมอ่ะไม่เอาผมเอานักดนตรีกรุงเทพนครปฐม ที่อื่นอ่ะ แล้วออดิชั่นอ่ะผมออดิชั่นเอง ผมว่า ออดิชั่นเองผมทำเองหมดเลยทุกอย่างก็เลยเป็นข้อดีที่มันใหม่ แล้วเมื่อก่อนเนี่ยไม่มีดีเจผมว่าเอาดีเจ MC เนี่ย MC กับดีเจเนี่ยสมัยก่อนลาดลีมันไม่มี ผมก็เอามาเป็นเล่น2คนมีคนพูดคนหนึ่งคนเปิดเพลงคนหนึ่งแล้วผมก็จะวางไทม์ไลน์เองว่าหัวค่ำเนี่ยมึงต้องเปิดเป็นสไตล์ฮิปฮอปมึงจะไปเปิดแบบแรงๆไม่ได้ตื้อๆโจ๊ะๆไม่เอาเอาแบบฮิปฮอปแบบให้คนแบบนั่งกินเหล้าแบบดูสวยๆอะไรเงี้ยมันก็อาจจะเป็นสิ่งนี้ที่ทำให้คนชอบร้านผมเพราะว่ามันไม่มีเลยในร้านลี คือเดือนแรกก็มีคนมาหุ้นแล้วมาหุ้นเราก็เริ่มขายหุ้นแต่ขายไม่เยอะหรอก แล้วก็ได้ตังค์มาก็ไปเอารถออกทีเนี้ยเราช่วงนั้นเราก็เริ่มแบบมีตังค์แล้วเราก็บอกแม่นี่ย้ายจากห้องนี่นะมาอยู่บ้านดีกว่าบ้านเราอยู่บ้านเช่าเดือนละ 4,000 มันก็ใหญ่กว่าหน่อยมี2ห้องผมก็ทำงานเนี่ยทุกวันผมจำได้เลยผมเปิดร้านได้ประมาณ 5-6 เดือนมั้งโควิดกลับมา ทีนี้แหละพอโควิดกลับมาเนี่ยน็อกเอาท์เลย เพราะว่า ผมเนี่ย ข้อเสียเนี่ยสมัยก่อนเนี่ย คือผมชอบไปเล่นการพนันไอตอนมีตังค์ไม่เล่นหรอกไอตอนไม่มีตังค์เล่นเพราะเราอยากได้ตังค์พอเล่นเนี่ยเครดิตเราดีคนนู้น กู้เข้ามาส่งดอกวันละ 4,000 แสนละ 2,000 วันละ 4,000 แล้วช่วงโควิดไปหาตังค์ที่ไหนคิดดูดิตอนนั้นน่ะนั่งมองเชือกแล้วนะล่างบ้าน นั่งมองเชือกว่า เฮียกูจะอยู่หรือจะไปดีวะเราก็เห็นหน้าแม่เรานะแม่เรานั่งเราก็มองหน้าแม่เรา เราคิด เฮียแม่กูแม่งเป็นผู้หญิงคนเดียวยังเลี้ยงกูมาได้ถึงขนาดนี้เลยเฮียกูเป็นผู้ชายคนเดียวทำไมกูจะเลี้ยงแม่กูไม่ได้วะ ก็เลยกลับมาฮึกเหิมอีกครั้ง ก็เลยโทรไปหา พวกพี่อย่างเงี้ยว่าพี่ช่วยผมหน่อยได้ไหมผมผ่อนผมส่งไม่ไหวแล้วดอกแพงอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราไม่มีตังค์ส่งนะโพสต์ ประจานเราเสียชื่ออีกเขาก็ช่วยผมมา ผมก็เริ่มคิดแล้วว่า ตอนนั้นน่ะเมืองนอกอ่ะมันเปิดประเทศแล้ว ผมเลยคิดว่า ผมเนี่ยจะทำยังไงวะที่ผมอยากไปทำงานเมืองนอกแต่ตัวผมอยู่เมืองไทย คิดแล้วก็เลื่อน Facebook มั่ง TikTok บ้าง ดู ตอนนั้นนะบิตคอยมันดังโทรไปถามเพื่อน ไอ้นี่มันสมัครยังไงวะสอนกูสมัครหน่อยสมัคร Facebook ด้วยความใจถึง เอารถไปจำนำอีก
คันเดิมเลย
คันเดิม
รถเก้าชีวิตเขาเรียก
ใช่ ได้100,000
ราคา
ราคาเดิมราคาเดิมราคาเดิมเราเครดิตดีเราได้ราคาเดิม เข้าไปเทศเลย วันเดียวโดนไป 30,000อ้าวเราใจถึงเรานักลงทุน
ตอนนั้นไม่มีความรู้เลยเหรอ
ไม่มีผมไม่มีความรู้อะไรเลยใช้หูเทศอย่างเดียวเพื่อนบอกอันนี้ดีกูอ่ะมึงว่าดีกูก็ดีเพราะเพื่อนกูก็มั่วกูก็มั่วไปกับมัน สรุปแล้วโดนไป 30,000เพื่อนคนนี้ไม่เก่งกูหาเพื่อนที่เก่งฝ่าใครโพสต์นะผมทักหามันทุกคนนะใครที่โพสต์เกี่ยวกับการเล่นบิตคอยน์ผมไปหมดทักอีกแล้ว <coughs> ไอ้นี่ว่าเก่งหน่อย ไปเหลือกระสุนอยู่ 70,000ไป แล้วบอกแม่เอาไปก่อน 20,000 เดี๋ยวไว้ผ่อนค่าจ่ายค่าบ้านกูได้รายเดือนนะ 20,000 เนี่ย เหลือ 50,000 เราก็ออินเลย 50,000 กะเกิดเลยวันนั้นทั้งตาราง กลางกระดานแดงหมดเลยแดงแดงนะเราซื้อเลยเพื่อนบอกเอ้าเฮียตรงนี้ของถูก พอซื้อไปอีกแดงอีกลงอีกลงอีกลงอีก เสร็จแล้ว ใจเรารับไม่ได้เรากลัวเสีย โดนไป30,000แล้วขายทิ้งเหลือตังค์20,000ไปหาเพื่อนอีก หาเพื่อนอีกคน เพื่อนผม มันทำเครื่องขุดบิตคอยน์สมัยก่อน ขุดอีทีเรียมอะ หัวใส่ครับ ทำขายแม่งเลย ขายเครื่องขุด ตอนนั้นไม่ผิดกฎหมายไง ทำเครื่องขุดขายเลยเกิดมีตังค์เป็นล้าน แป๊บเดียว2-3 เดือนเกิดเลย ก็ขายคนรู้จักนี่แหละ พวกเงินกู้ทำอะไรเงี้ยพี่โอ้ไปทำทำไมเงินกู้ทำไอ้นี่ดีฟ่า ใช่ป่ะ เสร็จปุ๊บขาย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 เกิด ปุ๊บนี่แม่บ้านจำนองอยู่เท่าไหร่ แม่บอก750,000บอกเอางี้กันแม่ จ่ายเขาไปก่อนเลย400,000เอ้ย300,000เหลือ450,000ผ่อนเขาเดือนละ33,000ปีฟ้าหมด เสร็จปุ๊บเอาบ้านแม่คืนบ้านเก่าใช่ไหมรีโนเวทให้แม่ใหม่โอ้นั้นฟาร์มภาคภูมิใจเลยนะเราได้บ้านกลับคืนมาแล้ว ก็ตรงเนี้ย ก็เป็น บ้านเกิดผมเลยนะครับที่ แม่ทำมาให้ แล้วก็แม่ก็เอาไปจำนำเพื่อมาช่วยผมตอนที่เราแบบเกเรนู่นนี่นั่นนะก็เดี๋ยวผมพาไปดูตรงที่ผมนั่งเทศทุกวันตอนเมื่อก่อนตรงนี้ก็เป็น ที่แรก ที่ผมนั่งเทศตอนไม่มีความรู้อะไรเลยกลับมาจากเชียงใหม่ แต่บ้านมันจะรกๆไปนะ <coughs> เมื่อก่อนผมปูที่นอนนอนตรงนี้แหละเมื่อก่อนไม่มีตู้ไม่มีอะไร วันนี้ผม บิวให้แม่ใหม่เมื่อก่อนมันไม่ได้เป็นแบบนี้อันนี้เนี่ยที่ผมบอกว่าผมสร้างขึ้นมาใหม่นะ อันนี้ก็คือ สร้างขึ้นมาใหม่จากน้ำพักน้ำแรงเรามันก็ไม่ได้สวยหรูอะไรมากหรอกแต่ว่า มันก็เป็นความภาคภูมิใจของเราอะเราก็ทำให้ครอบครัวเราสบายได้ก็โอเคแล้ว ก็เดี๋ยวถ่ายให้ดูเรื่อยๆก็เดี๋ยวไปถ่ายบ้านนู้นอีกบ้านใหม่ไม่สำเร็จจนถึงสำเร็จ ก็เอาไว้เป็นแรงบันดาลใจให้ครับ พี่ๆหลายๆคนที่กำลังท้ออยู่อย่างเงี้ยถ้าผมทำได้พวกคุณก็ทำได้ ผมเชื่อแบบนี้นะถ้ามันมีคนทำได้ ก็ต้องทำได้อย่าดูถูกตัวเองโอ้ติดลบปะล่ะก็พาไปดูแล้วติดลบปะล่ะ ลบจนไม่รู้จะลบยังไงแล้ว แต่ว่าชีวิตเรามันเลือดนักสู้ไง เราก็สู้จนว่ามันจะสำเร็จอะ ประมาณนี้ คือผมอะไปเทรดไอ้ future ด้วยความใจถึงเราอีกเราบอกนี่เดี๋ยวกูเติมเลย100,000 3,000 เหรียญเทรดเลย future วันแรกได้200 เหรียญวันต่อไปเลี่ยมไอ้เทรดกับเพื่อนโดนไป200,000ฟ้านะมาเทรดเองโดย300,000ฟ้า ทีนี้เริ่มหมดอีกแล้วนะเราก็ยังไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคเราโทรถามเพื่อนนี่เฮ้ยมึงมีโค้ชหรือครูอะไรอาจารย์อะไรมึงแนะนำกูสิค่าคอร์ส20,000โอนเลยเราใจถึงอยู่แล้วเรื่องการลงทุนนะผมใจถึงมากยิ่งเขาก็สอนผ่านซูมแต่มันสอนเกี่ยวกับ Forex มันไม่ได้สอนเราเทรดบิตคอยน์ที่ผมเข้าวงการ Forex ได้เพราะไอ้นี่